สำหรับคำถามนี้นะคะ เพื่อนท่านนี้บอกว่าครูคะจะทำยังไงที่จะเอาคนที่ทำร้ายจิตใจเราเนี่ยออกไปจากใจเราสักที สามีเธอเนี่ยไปมีคนอื่น แล้วไม่ยอมเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสักที เธอบอกว่าเธอรู้แหละว่าพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานลบๆ เธออยากออกมาจากพลังงานลบๆนี้ค่ะครูทำยังไงดีคะ โอเค ครูเข้าใจนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีรหัสซ้อนรหัสอยู่เยอะมาก ครูจำได้ว่าเกี่ยวกับความรักครูสอนไว้ใน EP 158 สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ ในเรื่องของความรักเนี่ย ณ ตอนนี้ไม่ว่าชีวิตของเราดำเนินมาถึงจุดไหนของความรัก ถ้าจุดนั้นเราเรียกว่าปัญหาหรือความท้าทาย ให้เรานำพาตัวเองออกมาจากปัญหาหรือความท้าทายนั้นก่อน อย่าเพิ่งไปรีบไปเร่งในการแก้ไข เพราะเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดๆได้เลย ถ้าเรามีสภาวะเดียวกันกับปัญหานั้นๆ ถ้าเรามีคลื่นความถี่เดียวกันกับปัญหา เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ เราจึงจำเป็นจะต้องพาตัวเองออกมาก่อน เรื่องนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว มันจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยในโลกแห่งจิตวิญญาณ ในโลกมายา ให้เราเอาตัวเองออกมาจากปัญหาก่อน เมื่อจิตเรายกระดับไม่อยู่ในระดับเดียวกับปัญหา เราจะเห็นทางแก้เยอะแยะมากมาย ในบางครั้งจะมีผู้คนเข้ามาช่วยเราในการแก้ปัญหาความท้าทายนั้นๆ เมื่อพลังงานเราสูงขึ้น ไม่ว่าจุดจบจะจบแบบไหน แต่เชื่อเถอะว่าจุดจบนั้นจะเข้าทางเรา เพราะพลังงานเราสูงขึ้นไงคะ พลังงานสูงขึ้นไม่มีทางที่จุดจบจะไม่เข้าทางเราเพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าครูคะทำยังไงดีอยากจะออกมาจากพลังงานลบๆนี้ วิธีการออกมาจากพลังงานลบๆในสถานการณ์นี้ไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งเต้นเพื่อให้ใครเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเพื่อเราไม่จำเป็น วิธีการออกมาจากพลังงานลบๆคือเข้าหาโลกภายในของตัวเราเองหมั่นคิดถึงเรื่องราวสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง คิดจินตนาการเห็นภาพให้ชัดเจน สิ่งใดก็ตามที่เคยละเลยตัวเอง ใช้โอกาสนี้แหละค่ะมาดูแลตัวเอง ถ้าเราเข้าหาโลกภายใน จิตเรายกระดับสิ่งแวดล้อมรอบข้างก็ต้องเปลี่ยนไปแน่ๆ แต่เปลี่ยนไปในทิศทางที่เข้าทางเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าอยากออกมาจากพลังงานลบๆทำยังไง ครูตอบให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่โลกภายนอก เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครให้ตรงตามใจเราได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเข้าหาโลกภายใน เปลี่ยนจากภายในของตัวเรา นี่แหละ แล้วเดี๋ยวโลกภายนอกจะเปลี่ยนและเข้าทางเราเองโอเคไหมคะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะหมั่นฝึกฝนนะคะ